สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่แนะนำในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ใช้ซิมของ True Move H ในระบบเติมเงิน หรือจะเป็นคนที่ ใช้ของ dtac ในระบบเติมเงินนะครับวันนี้ 2 ค่ายที่นำมาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นกัน ส่วนค่ายของ AIS นั้นก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเน็ต แบบเบิ้ล speed ไม่มีโทรฟรี1 เมก4 เมก150 บาท 10 เมก200 แล้วก็ 20 เมก300 เฉพาะบางจังหวัดนะครับอันนี้เขาก็มีเหมือนเดิม ส่วนโปรที่เป็นตัวใต้ดินเฉพาะจังหวัดสตูลนะครับก็มีเฉพาะตัว4 เมก150 บาทแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายอันนี้คุณต้องซื้อซิมจากในพื้นที่ของจังหวัดสตูลนะครับเป็นซิม AIS ระบบเติมเงินนะครับอันนี้ผมขอไม่อธิบายนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับ วันนี้ที่เห็นใหม่กันอยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งเป็น ได้ข้อมูล มาแบบใหม่ๆกันเลยนะครับของเดือนธันวาคม 2564 ด้วยแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต ของ True Move H ในระบบเติมเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 4G เครื่อง 3G เครื่อง 5G ก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจของโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องการจะเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ ของแพ็กเกจตัวนี้ที่เห็นกันอยู่นะครับเขาบอกว่าเปิดซิมเติมเงิน เติมเน็ตแรงกว่า ซิมสุดเจ๋งที่วัยรุ่นต้องมีเน็ตแบบไม่อั้น 15 เมกะบิต per sec จากปกติ 4 เมกะบิต per sec ในราคาเพียงแค่ 200 บาท 30 วันนะครับรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน9ดอกจัน2210สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ซึ่งซิมนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปหาซื้อซิมตามร้านลูกตู้ทั่วๆไปหรือจะไปดูซิมที่อยู่ในเซเว่นก็ได้นะครับกับแพ็กเกจนี้หรือจะไปที่ True Shop ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะไปรับซิมฟรีได้เลยนะครับ True Move เขามีซิมฟรีนะครับโดยไปขอรับซิมฟรีได้ที่ True Store แล้วครับหรือ True Shop ทั่วทุกประเทศทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถึง 15 มกราคม 2565 นะครับก็คือเดือนนี้ของปี 64 นะครับธันวาของ 64 กับมกราของ 65 ครึ่งเดือนของมกรานะครับปีนี้กับปีหน้านะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะไป ขอรับซิมฟรีได้เลยนะครับที่ True Store หรือที่ True Shop ทั่วประเทศนะครับ ส่วนที่ในเซเว่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้ซิมฟรีหรือไม่นะครับลองไปติดต่อสอบถามดูก่อนก็ได้หรือจะเป็นร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับร้านขายซิมร้านขายมือถือที่เขาขายซิมของ TrueMove อยู่เนี่ยสามารถที่จะซื้อซิมนะครับสามารถที่จะซื้อซิมกันได้เลยเขาไม่มีซิมฟรีนะครับร้านที่เป็นร้านลูกตู้ทั่วๆไปอ่ะร้านขายซิมทั่วๆไปร้านขายมือถือทั่วๆไปที่เขาขายซิมอยู่ด้วยเขาไม่มีซิมฟรีนะครับเราจะต้องซื้อซิมค่าซิมนั้นอยู่ที่ประมาณ50 บาท นะครับเราก็ต้องจ่ายค่าซิม50จ่ายค่าเน็ตอีก200ก็รวมเป็น250เสร็จสับนั่นก็คือแพ็กเกจที่เห็นกันอยู่ณตอนนี้นะครับสมัครได้ทุกจังหวัดนะครับย้ำว่าสมัครได้ทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็น อาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลย เน็ตความเร็ว15 เมกะบิต per sec เน็ตไม่อั้นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับเน็ตตัวนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี TrueMove ออก15 เมกขึ้นมาในราคา200 บาทปกติถ้าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยก็10 เมก200 บาทแต่ TrueMove ขยับขึ้นมาเป็น15 เมก200 บาทไม่มีโทรฟรีนะครับเป็นเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลด speed เน็ตไม่ลดความเร็ว เล่นได้เล่นเอากันเลยนะครับในตลอด30 วันของแพ็กเกจเพียงแค่200 บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้อยู่ในระบบ6เดือน นะครับอยู่ในระบบ6เดือนต่ออายุอัตโนมัติทุก30 วัน เป็นเวลา6เดือน นะครับหรือ180วัน3 6 18 180วันนะครับ แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆนะครับก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัท TrueMove เขากำหนดนะครับรายละเอียดอื่นๆก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวเนี้ยสามารถที่จะเปิดเบอร์เปิดซิมใหม่ได้ตั้งแต่1ธันวาคม2564ถึง15มกราคม2565นะครับถ้าสนใจก็รีบๆกันเลยก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ ออกมาก็ แหวกแนวนะครับแหวกแนวกว่าค่ายอื่นๆเพราะว่าค่ายอื่นที่เป็นโปรเน็ตเบิ้ล speed น่ะ ความเร็ว10เมก เพียงแค่200บาทแต่อันเนี้ย TrueMove เขาให้เป็น15เมก200บาทนะครับ ลงทะเบียนซิมเสร็จสับให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านแล้วเราลืมเอาบัตรประชาชนไปนะครับคุณผู้ชมก็ซื้อซิมมาอย่างเดียวเลยครับซื้อซิมจากร้านมาอย่างเดียวและเอาซิมนั่นแหละมาใส่ในเครื่อง และหลังจากนั้นโหลดแอปของ True iService นะครับพิมพ์เข้าไปเลยว่าใน App Store ใน Play Store นะครับพิมพ์ว่า True iService แล้วก็โหลดแอป True iService มาติดตั้งหลังจากนั้นเราก็ไปกดหัวเลือกที่เป็นขีดๆแล้วก็เลือกที่เกี่ยวกับการลงทะเบียนซิมเปิดใช้งานซิมนะครับของระบบเติมเงินแล้วก็เราก็ ใช้เขาก็จะให้เราสแกน serial ที่อยู่ด้านหลังซิมนะครับสแกนบาร์โค้ดที่อยู่ด้านหลังซิมด้านหลังซองซิมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้เรา ถ่ายรูป สแกนใบหน้าของเราเองแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลในการลงทะเบียนซิมหลังจากนั้นก็สามารถที่จะเปิดใช้งานซิมกันได้เลยนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไป200 บาท เราก็กดดอกจัน900ดอกจัน2210สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับหรือถ้าไม่อยากจะ ยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับก็เอาบัตรประชาชนไปด้วยไปที่ร้านนะครับแล้วก็ให้ร้านเขาดำเนินการลงทะเบียนซิมเสร็จแล้วก็ให้ร้านเขาดำเนินการสมัครเน็ตให้เสร็จเรียบร้อยเราเอาซิมมาใส่เครื่องก็สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตกันได้เลยนะครับนี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ True Move ในระบบ 5G 3G 4G ก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้นะครับย้ำว่าตัวนี้เป็นของการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้นนะครับส่วนคนที่เป็นเบอร์เก่าก็ลองที่จะ กดสมัครดูก่อนก็ได้นะครับคนที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยก็ลองกดดูนะครับเผื่อว่าบางเบอร์ได้บางเบอร์ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชควาสนาของเรานะครับเบอร์เก่าก็ลองกดดูก่อนก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์ๆก็คือเบอร์ใหม่ นะครับถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่หลายๆ ครั้งก็ลองกดเบอร์เก่านั่นแหละนะครับลองกดไปดูดอกจัน900ดอกจัน2210สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกถ้าเกิดข้อความบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอเพราะว่าเราเงินไม่พอนะครับก็อันนี้คือสมัครได้เติมเงินเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดสมัครใหม่ก็ใช้งานได้เลยสำหรับเบอร์เก่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถสมัครง่ายเนื่องจากว่าไม่ผ่านเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นคือสมัครไม่ได้สำหรับเบอร์เก่านะครับ ต่อไปไปดูในส่วนของ dtac กันบ้างดีกว่านะครับ dtac นะครับอันนี้เป็นตัวนี้ก่อนดีกว่า ไหนแล้ว นี่นะครับ dtac ตามที่บอกไปนะครับว่าในตัวที่เป็นเบิ้ล speed นะครับ4 เมก ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับไม่มีโทรฟรีตัวนี้เป็นไม่มีโทรฟรีนะครับเน็ตเบิ้ล speed ของ dtac ไม่มีโทรฟรี4เมก150 บาท 30 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน445ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ AIS ก็มีตัวนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ True Move ก็มีตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นความเร็ว10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ200 บาท 30 วันนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน446ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับส่วนของ True Move เมื่อกี้นะครับก็คือ15 เมก200 บาทนะครับแต่ของ dtac ตัวนี้เป็น10 เมก200 บาทแล้วก็ AIS ก็เป็น10 เมก200 บาทเหมือนกันนะครับ ส่วน 20 เมก299 บาทนะครับค่ายอื่นก็จะเป็น 300 บาทนะครับ AIS 300 บาท True Move 300 บาทนะครับ AIS เนี่ยมีเฉพาะบางจังหวัด 15 จังหวัด นะครับที่สามารถใช้ 20 เมก 300 บาทได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ dtac ก็กดดอกจัน104ดอกจัน299ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกกันได้เลยนะครับ นี่คือแพ็กเกจของdtac ในระบบเติมเงินนะครับ ตัวนี้ไม่มีโทรฟรี ถ้าจะเอาโทรฟรีก็กดโทรฟรีเพิ่มอีก 90 บาท เอ้ยไม่ใช่กดโทรฟรีเพิ่มอีก 50 บาทนะครับ ก็กดดอกจัน104ดอกจัน90ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกกันได้เลยนะครับ นั่นคือคนที่ต้องการจะซื้อแพ็กเกจค่าโทรเพิ่มของ dtac นะครับ True Move ก็ซื้อค่าโทรเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มอีก 50 บาท AIS ก็เพิ่มอีก 60 บาทสำหรับการซื้อค่าโทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มนะครับ ต่อมา ไปดูในส่วนของตัวเดี๋ยวตัวใต้ดินค่อยว่ากัน อันนี้เป็นตัวทั้งเน็ตทั้งโทรนะครับ ตัวบนดินทั้งเน็ตทั้งโทรเนี่ยมีทุกจังหวัดนะครับ อันนี้ก็มีทุกจังหวัดเหมือนกันนะครับ มีทุกจังหวัด ส่วนตัวเนี้ยนะครับก็มีทุกจังหวัดนะครับ ความเร็ว 2 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 บาท 30 วัน อันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ดอกจัน104 ดอกจัน450 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกส่วน 4 เมก แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 250 บาท 30 วัน กดดอกจัน104 ดอกจัน451 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกส่วน 10 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 350 บาท 30 วันนะครับ กดดอกจัน104 ดอกจัน452 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นั่นคือในส่วนของแพ็กเกจบนดิน ทั้งเน็ตทั้งโทรของdtac ซึ่งสามารถที่จะกดสมัครได้ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนตอนนี้เป็นเน็ตเบิ้ล speed ก็สามารถที่จะกดสมัครได้ทุกจังหวัดเช่นกันนะครับ แต่เป็นตัวที่ไม่มีโทรฟรีนะครับเบิ้ล speed ขึ้นมาไม่มีโทรฟรีนะครับ ต่อมาในส่วนของ เน็ตใต้ดินนะครับเน็ตใต้ดินตัวนี้ก็มีเฉพาะบางจังหวัด มีเฉพาะบางร้านนะครับที่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้นะครับ ถ้าต้องการจะสมัครเน็ตใต้ดินตัวนี้ ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสาขามะนังสาขาละงูสาขาควนกาหลงสาขาหาดใหญ่สาขาพัทลุงสาขาจังหวัดตรังสาขานครศรีธรรมราชและก็ธุรกิจในเครือร้านสราวุธโมบายนะครับที่จะดูแลคุณผู้ชม คุณผู้ฟังกันนะครับในส่วนของเน็ตใต้ดิน เน็ตใต้ดินนี้มันมีดียังไงนะครับเน็ตใต้ดินก็คือนี้ราคาเดียวกันกับเน็ตเบิ้ล speed แต่แถมโทรฟรีขึ้นมานะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน15 นาทีนะครับวางโทรวางโทรวางโทรตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 เดือนตลอด 30 วันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า4เมก150 บาท 30 วันแถมโทรฟรีด้วย ส่วนเบอร์เก่ามีค่าเปลี่ยนอีก 150 บาทนะครับใครที่เป็นเบอร์เก่าถ้าต้องการจะใช้สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ติดต่อได้เลยที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้ โดยมีค่าเปลี่ยนโปรโมชั่น 150 บาทสำหรับเบอร์เก่านะครับ แล้วก็ 10 เมก200 บาท 30 วันนะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยเหมือนกันถ้าเป็นเบอร์เก่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้โดยมีค่าเปลี่ยน150 บาทนะครับสำหรับครั้งแรกในการเปลี่ยนแล้วก็ส่วนที่เป็น20 เมก299 บาท 30 วันนะครับถ้าเป็นเบอร์เก่าเนี่ยก็จะต้องมีค่าเปลี่ยนมาใช้โปรโมชั่นตัวเนี้ย150 บาทนะครับ อยู่ในระบบ 6 เดือนนะครับทุกโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ dtac AIS True Move อยู่ในระบบ 6 เดือนเท่านั้นนะครับเมื่อครบ 6 เดือนแล้วมันก็จะดีดออกจากระบบพอดีดปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องกดรหัสสมัครเพื่อที่จะเข้าระบบอินเทอร์เน็ตใหม่ถ้ากดรหัสไม่ได้ก็ต้องให้ร้านทำถ้าร้านทำเขาอาจจะคิดค่าบริการ50 บาท100 150 บาทหรือ200 บาทแล้วแต่ทางร้านเขาจะคิดค่าบริการกับเรานะครับ ถ้าเราไม่อยากที่จะจ่ายค่าบริการเราก็ไปซื้อซิมใหม่ซะนะครับทุกอย่างก็จบนะครับค่าซิมก็คือ50 บาทและก็จ่ายเฉพาะค่าเน็ตก็จบนะครับถูกแต่หลายท่านคือใช้เบอร์มานานหลายๆปีเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้เบอร์เก่า อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนปกติไม่ได้ก็จะต้องปลดล็อกนะครับค่าปลดล็อกอีก300 บาทที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับติดต่อได้เลยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามนะครับ การโทรฟรีก็บอกไปแล้วนะครับโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางโทรวางโทรวางโทรตลอด24ชั่วโมงตลอด30วันส่วนคนที่ต้องการจะซื้อซิมใหม่ค่าซิม50บาทนะครับแล้วก็ค่าส่งอีก50บาทนะครับต่างจังหวัดหรือจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับในประเทศไทยค่าส่ง50บาทส่วนค่าซิม50บาทแล้วก็ค่าเน็ตตามรายการที่จะเลือกนะครับนี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินซึ่งเป็นเน็ตแบบทั้งเน็ตทั้งโทรนะครับ ที่จังหวัดสตูลมีไม่กี่ร้านนะครับแล้วก็ที่จังหวัดอื่นๆก็มีไม่กี่ร้านเหมือนกันนะครับจังหวัดละไม่กี่ร้านที่จะสามารถใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับอ่ะต่อมาในส่วนที่เป็น ของคนที่เล่นเกม Free Fire กันบ้างนะครับอันนี้เป็นเล่นเกม Free Fire เป็นแพ็กเกจไอเทมของเกม Free Fire นะครับก็คือ Ice Wall and Katana นะครับก็คือดาบ คาทาน่า แล้วก็เป็น Ice Wall ก็คือตัวนี้มันเป็นน่าจะเป็นบัตรหรือเป็นอะไรสักอย่างหรือเป็นชุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไม่เคยเล่นเกมผมก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็เล่นฟรี5เกมเกมที่เล่นฟรีก็คือ5เกมนี้นะครับด้านล่างเนี่ยรวมทั้ง Free Fire เรียบร้อยแล้วนะครับ Free Fire ROV อะไรเนี่ยนะครับทั้งหมด5เกมที่จะใช้ในการเล่นฟรี30 วันนะครับสมัคร1ครั้งได้30 วันแล้วก็ไอเทมเนี่ยได้ทั้งหมด38กล่องนะครับ38กล่องไอเทม ซึ่งกดดอกจัน104ขออภัยซึ่งกดดอกจัน156ดอกจัน599ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกในระบบเติมเงินเนี่ย640 บาทรวมภาษีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบบิลรายเดือนก็เดี๋ยวเขาค่อยไปรวมภาษีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ แล้วก็ เล่นเน็ตได้ด้วยนะครับในแพ็กเกจเนี่ยก็คือเล่นเน็ตในการเข้าเกมเนี่ยนะครับก็เต็ม speed เลยนะครับแล้วก็ใช้ได้30 วันนะครับ640 บาทได้กล่องไอเทมจำนวน38 กล่องนะครับนั่นคือแพ็กเกจของเดือนธันวาคมที่นำมาฝากทุกท่านกันอยู่ในตอนนี้นะครับก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะได้ซิมของ TrueMove ตัวนี้นะครับก็ไปหาซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปหรือจะเป็นตาม ช็อปของ True Store รับซิมฟรีแล้วก็ที่ True Shop ทั่วประเทศรับซิมฟรีนะครับส่วนคนที่เป็นเบอร์เก่าก็ลองกดสมัครดูก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับแพ็กเกจตัวนี้และเจอกันใหม่ในแพ็กเกจตัวหน้านะครับถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆมาก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมรับทราบกันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ